Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. I'm on top of the world, now I'm living. And the good just gets better, keeps on giving. Not even close to the end, it's just beginning. Life is getting lighter while the days are getting brighter, yeah. And it's a good, I won't even worry anymore. Took all my cares, took and kicked them all out the door. Go on and try, come and tell me what you're waiting for. Move and keep on going till your life is overflowing, yeah. I do a dance, do a dance of victory, cause now I'm living good, no, I'm not living like I used to be. Not talk about things, talking about my mind. Now I'm free from the words that I left behind. I gotta jump for joy and shout aloud and make a sound. Oh, the world can stop me now, no. And on the music I will ride on the beat, play my guitar while I'm stomping my feet, yeah. I gotta celebrate life and get excited about good times and good living. Come on, shout it out. Hey! Take it up, take it over, take it out of control. Today I'm freeing my soul, and now you got me.
สวัสดีครับ ทีมงานนอการช่างนครสวรรค์นะครับ วันนี้เราจะพามาดูงานขุดซอยร่องสวนนะครับ พื้นที่ขนาดสองไร่นะครับสองไร่สามงานนะครับ แปลงนี้อยู่ที่อำเภอเมืองนครสวรรค์นะครับตำบลพระนอนนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ร่องปลูกนะครับ ทั้งหมดห้าร่องปลูกนะครับ ท่านผมนับรวมขอบซ้ายขวาด้วยนะครับ เพราะว่าร่องปลูกมันจะค่อนข้างใหญ่นะครับ แบบห้าร่องปลูกเลยนะครับ แปลงนี้มันเป็นพื้นที่แปลงใหญ่นะครับ แต่เรามาแบ่งแบ่งออกมาซอยร่องสวนสองไร่สามงานนะครับ แบ่งตรงที่มันเป็นพื้นที่ชายธงนะครับ แล้วก็แปลงนี้เขาทำการขุดร่องน้ำไว้ก่อนอยู่แล้วนะครับ มันมีร่องน้ำของเดิมไว้อยู่แล้วนะครับ เนี่ยมีอันนี้ร่องนี้มีอยู่แล้วนะครับ ร่องนี้ก็มีอยู่แล้ว แต่ผมทำการลอกซ้ำไปนะครับ เพราะว่าตอนแรกเขาขุดความลึกมันลึกไม่ได้นะครับ ก็แต่งของเก่าด้วยแล้วก็ขุดใหม่ด้วยนะครับ ร่องน้ำก็จะเป็นแบบถนนผ่ากลางนะครับ พวกร่องพวกนี้ก็จะวิ่งไปไปเจอถนนกลาง ฝั่งนู้นก็วิ่งมามาเจอถนนกลาง แต่ระบบน้ำพวกนี้มันหมุนเวียนถึงกันหมดนะครับ เราวางท่อกึ่งกลางไว้นะครับ ร่องปลูกนะครับร่องปลูกฐานมันกว้างอยู่ที่หกเมตรห้าสิบนะครับ ถ้าวัดความกว้างพื้นที่หลังร่องจะอยู่ที่ประมาณห้าเมตร ห้าเมตรกว่าๆนะครับ ไม่ถึงห้าเมตรห้าสิบดีนะครับ ที่ว่าจากยอดเลยนะครับ อันเนี้ยจากยอดนี้ถึงยอดนี้นะครับ อยู่ประมาณห้าเมตรกว่า ก็เช่นเคยนะครับ ใช้เป็นบุ้งกี่ slope เหมือนเดิมนะครับ ปากคลองจะกว้างสองเมตรนะครับ ที่ความลึก หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ แปลงนี้ก็จะเจอหินค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าอยู่เป็นที่สูงด้วยนะครับ ที่เป็นเหมือนอ่าหลังหลังเนินเขาหน่อยๆนะครับ ก็ยกหลบไปนะครับ เพราะว่างัดไม่ขึ้นแน่นอนนะครับ เป็นบุ้งกี่ใบมีดด้วย ก็จะประมาณนี้นะครับ ใช้เป็นรถขุดตัวเดียวนะครับ รถขุดแปดตันคันเดียว อันนี้ก็เดี๋ยวเขาใช้น้ำบาดาลเติมเอานะครับ เจ้าของแกน่าจะต้องปูแผ่น พี อี นะครับ ในเหมือง เห็นว่ากำลังสั่งซื้ออยู่นะครับ เพราะว่าที่สูงแบบนี้โอกาสการเก็บน้ำน่าจะเก็บไม่อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นบ่อบาดาลของเขานะครับ จะประมาณนี้นะครับ ดินจะได้สูงจากพื้นเดิมขึ้นมาอยู่ที่ประมาณสามสิบเซนนะครับ สามสิบเซนเลย แล้วก็ความกว้างของร่องจะเท่ากันทุกร่องนะครับ ความกว้างของร่องปลูกนะครับ จะกว้างเท่ากันหมด ส่วนตรงไหนที่เป็นชายธงก็ฉลับไปตามพื้นที่นะครับ เนี่ยครับ ฝั่งนี้จะเจอหินค่อนข้างเยอะนะครับ หินก้อนนะครับ โอเคครับผม ท่านใดสนใจงานขุดนะครับ ร่องสวนขุดโคกหนองนานะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ งบเบาๆนะครับ หรือว่าอยากจะโทรสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ เก้า ห้า สอง สี่ หนึ่ง ห้า ห้า นะครับ หรือถ้า add ไลน์ก็ add ไลน์เบอร์ที่ผมให้ไปเมื่อกี้นี้ได้เลยนะครับ ราคาย่อมเยานะครับ ท่านใดสนใจงานขุดก็ ลองมาดูนะครับ เครื่องมือพร้อมๆนะครับ อุปกรณ์ครบๆนะครับ มุงกี่ slope นะครับ มุงกี่ปีกข้างนะครับ มุงกี่กวาดเลนนะครับ มีมีครบทุกแบบนะครับ ให้ เลือกใช้ให้เหมาะสมกับหน้างานที่ลูกค้าต้องการได้นะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ